จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตลาดนักเตะในช่วงมกราคม หรือว่าตลาดในช่วง winter นั่นเองหน้าหนาวนะครับก็มีหลากหลายดีลที่เกิดขึ้นนะครับในตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เลยนะครับก็ถือว่ามีทั้ง big deal หรือว่าดีลยิบยิบย่อยๆครับวันนี้สรุปรวบรวมมัดรวมมาหมดทุกทีมที่น่าสนใจนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกดีลที่เกิดขึ้นในมกราคมนี้นะครับเพราะว่าถ้าทุกดีลเนี่ยรายงานไม่หมดจริงๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะสรุปทุกทีมเลยนะครับก่อนก่อนหน้านี้ซีรีส์ของตลาดซื้อขายนักเตะมกราเนี่ยผมจะเน้นอาร์เซนอลเป็นหลักนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะพิเศษหน่อยก็คือรู้เขารู้เราครับไปดูแมนยูหน่อยซิไปดูลิเวอร์พูลหน่อยซิไปดูแมนซิตี้หรือว่าทีมอื่นๆหน่อยซิเชลซีหน่อยซิว่ามันทุ่มซื้อใครบ้างนะฮะมันบ้าคลั่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มัดรวมมาให้ทั้งหมดแล้วเลยครับ สนับสนุนโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ตลาดนักเตะในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ครับนะเพราะว่าปิดตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะได้รวบทุกดีลมาให้ทุกคนได้รู้แล้วกันดีลสำคัญสำคัญดีกว่าอ่าเพราะว่าเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปถึงลีกล่างๆหรือนอกพรีเมียร์ลีกมากมายนักหรือกระทั่งทีมพรีเมียร์ลีกก็อาจจะไม่ได้ครบทุกทีมนะแต่ทีมใหญ่มีครบแน่นอนนะครับก็จะพยายามรวบรวมมาให้ทุกคนได้อัปเดตจะได้รู้ว่าเอ้ยทีมนั้นทีมนี้เสริมอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อย่างเช่นทุกคลิปเลยครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยซิว่าเอ้ยทีมไหนเสริมได้น่ากลัวทีมไหนเสริมได้น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ดีลไหนที่เป็นดีลที่คุณจับตามองบ้างนะครับนะอ่ะว่ากันแล้วนะครับกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วย Facebook YouTube TikTok นั่นเองนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับทีมแรกที่ผมอยากจะอัปเดตนะครับก็เป็นทีมอย่างเชลซีครับทีมทอตโบลี่ครับนะฮะทอตโบลี่หรือว่าตู้ห่าวนั่นเองนะครับนะฮะซื้ออย่างบ้าคลั่งครับซื้อแบบที่บอกตรงว่าอิจฉามันมากเลยครับนะฮะมีเงินถุงเงินถังจริงๆนะครับแล้วก็ซื้อในราคาที่สูงมากๆครับตลาดนี้ครับเรียกว่าซื้ออย่างบ้าระห่ำครับเดี๋ยวผมนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวด้วยกันครับขาเข้าของเชลซีมีแปดคนในช่วงเดือนมกราคมนี้ไม่นับรวมซัมเมอร์ที่ผ่านมานะนะครับเพราะฉะนั้นของถือเชลซีเนี่ยถือว่าใช้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับผมยังไม่ได้สรุปตัวเลขแต่ผมมั่นใจว่าเกินหลักสามร้อยล้านแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้ารวมกับซัมเมอร์ด้วยผมว่าเกินห้าร้อยเหมือๆมีทะลุหกร้อยด้วยนะครับถือว่าซื้อโหดมากๆสำหรับทอตโบลี่ครับไปดูกันหน่อยว่ารายละเอียดมีใครบ้างครับเขาได้เจอเฟลิกซ์มาครับในฐานะนักเตะยืมตัวจากแอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นการยืมตัวแบบต้องจ่ายค่าเช่านะครับก็หลายสิบล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นครับ big deal ของเขาก็คือทางด้านของมิเคโลมูดริกครับหนึ่งร้อยล้านยูโรครับจากชัคตาโดเนตนะครับซึ่งปาดหน้าอาร์เซนอลแบบวินาทีสุดท้ายเลยนะครับมาเปิดตัวที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็ โชว์พลังให้เห็นในเกมกับลิเวอร์พูลนะแล้วก็เป็นของดีเลยนะครับถือว่ามีอนาคตใช้ได้เลยนะครับนักเตะโครเอเชียเออนักเตะยูเครนนั่นเองนะครับแล้วก็ดีลอื่นๆครับเพิ่งล่าสุดเลยนะครับเพิ่งปิดตลาดไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับกองกลางดีกรีแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินาครับย้ายมาด้วยค่าตัวที่บอกว่าทะลุร้อยล้านอีกแล้วนะครับว่ากันว่าเนี่ยตัวเนื้อตอนเนี้ยที่ผมทำคลิปเนี่ยตัวเลขมันคงยังไม่ได้นิ่งมากนะครับว่ากันว่าทะลุแบบหนึ่งร้อยยี่สิบล้านอะไรแบบนี้เลยนะครับรวม option นู่นนั่นนี่อาจจะทะลุไปถึงว่ากันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะแต่อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อแล้วแล้วกันนะเพราะว่าตัวเลขมันแต่ว่าเกินร้อยแน่นอนมันยังมันยังไม่ค่อยนิ่งเพราะว่ามันเพิ่งผ่านพ้นมาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็น big deal สำหรับเขานะครับมาจากเบนฟิก้าครับเอนโซเฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับแล้วก็คนอื่นๆนะครับมี แนวรุกนะฮะ เป็นคนอังกฤษนะแต่ว่าเล่นอยู่กับ พี เอส วี Eindhoven ครับทางด้านของมาดูเก้หรือว่ามาดุกนั่นเองนะครับอันนี้เป็นนักเตะอังกฤษนะครับเล่นแนวรุกครับเล่นริมเส้นได้นะครับแล้วก็ ถือว่ามาเป็นคนที่มีความเร็วมีความจัดจ้านนะครับจริงๆมีเป็นเป็นอังกฤษแต่ว่ามีเชื้อสายอื่นด้วยนะครับแต่ว่าเขาเลือกเล่นให้ทีมชาติอังกฤษนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะอังกฤษก็แล้วกันนะครับจริงๆเคยเล่นในลีกอังกฤษด้วยนะก่อนที่จะไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมกับ พี เอส วี Eindhoven นะครับแล้วก็ถือว่าแจ้งเกิดกับ พี เอส วี อย่างเต็มตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็น wonderkid เป็นคนที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตอันใกล้นี้ครับแล้วเชลซีก็ดึงตัวมาในตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับก็น่าสนใจครับว่าจะมาลงเล่นตำแหน่งไหนอย่างไรเพราะว่าแนวรุกเชลซีเต็มไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะริมเส้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาใครเล่นตรงไหนยังไงเลยคนต่อมาครับอังเดรซันโตสครับตอนนี้เป็น นักเตะที่อายุน้อยครับมาจากลีกบราซิลเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้ผมเดาว่าน่าจะมาเป็นอะไหล่มากกว่าหรืออาจจะมาเป็นดาวรุ่งที่แบบมาปั้นอะไรแบบนี้มากกว่าอันนี้ผมเดานะนะครับก็ค่าตัวไม่ได้แพงมากไม่ได้สูงเวอร์จนเกินไปนะครับอีกคนนึงครับที่น่าสนใจก็คือทางด้านของเดวิดดาโทรโฟฟาน่าครับอันนี้ก็เอามาเสริมอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับถ้ากับเชลซีเนี่ยก็เสริมอย่างบ้าคลั่งครับแล้วก็มีทางด้านของมาโรกัสโตครับจากลียงครับอันนี้เป็นนักเตะอายุน้อยที่แจ้งเกิดกับลียงมาเมื่อฤดูกาลสองฤดูกาลที่ผ่านมาเลยอันนี้โชว์ความรวยของเสี่ย ทอดโบลี่ครับซื้อปั๊บยังไม่เอามาใช้นะฮะซื้อเสร็จปั๊บให้ลียงยืมต่อจนจบฤดูกาลนี้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาฤดูกาลหน้าครับโอ้โหถือว่าเป็นเป็นเสี่ยจริงๆนะครับซื้อแต่ยังไม่ใช้คนมันรวยนะครับซื้อให้ให้ทีมอื่นเอาไปใช้ก่อนให้ลียงไปใช้ต้นสังกัดเดิมไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับอันนี้เป็นแนวรับจากโมนาโกครับทางด้านของบาเดียชิครับนะฮะก็มาเป็นอีกหนึ่งคนนะครับอายุไม่เยอะด้วยนะครับแล้วก็มาเสริมแนวรับเชลซีในช่วงที่ต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนี่ผมไล่มาแค่ทีมเดียวนะฮะ <laughs> เชลซีนี่มันซื้ออย่างบ้าคลั่งนะครับนะว่ากันว่านี่เงินมายังไม่หมดด้วยนะนะฮะแล้วอาจจะทำให้ฟีฟ่าเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนกฎในเรื่องของ financial fair play เลยนะเพราะเชลซีใช้วิธีการ แบ่งชำระนะฮะเจ็ดปี แปด ปีไปทำให้ financial fair play เนี่ยยังไม่เกินไม่ทะลุเพดานนั่นเองนะครับเรียกว่าศรีธนญชัยนะครับมีการเรียกว่ากติกาว่าแบบนี้ใช่ไหมโอเคฉันทำตามกติกานะแต่ฉันขอแบ่งจ่ายเพราะฉะนั้นรายปีฉันไม่เกินนะแล้วเดี๋ยวไปหา เล่นแร่แปรธาตุในนั่นนี่ไปนะครับก็ก็ทำดีๆแล้วกันแต่งบัญชีดีๆแล้วกันนะครับถ้าแต่งไม่ดีคุณดูอย่างดูยูเวนตุสเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะโดนปรับนะครับอาจจะโดนลิฟแต้มแบบสิบห้าคะแนนหรืออาจจะปรับตกชั้นนะครับก็ไม่รู้แต่ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ถ้าถ้าจะแนะนำได้ผมก็อยากพูดว่าอยากให้ทำตรงไปตรงมาก็แล้วกันนะทำให้มันถูกต้องดีกว่าอย่าไปฝืนกฎกติกาเขาเลยนะครับแต่แน่ๆฮะเดี๋ยวต่อไปจะอยู่ยากละไอ้พวกที่แบ่งจ่ายเนี่ยก็จะก็จะทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฟีฟ่าเล็งๆไว้แล้วว่าอาจจะไม่ให้ไม่ให้ผ่อนชำระแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วอาจจะให้สูงสุดไม่เกินห้าปีนะครับในนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการซื้ออย่างบ้าคลั่งของเชลซีครับ ทีมต่อมาครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์บ้างนะครับแมนยูเสริมสามตัวในมกราคมนี้ครับและเป็นสามตัวที่น่าสนใจมากๆครับคนแรกก็คือวาเวคฮอสนั่นเองครับกองหน้าครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับอันนี้เป็นการยืมตัวนะครับแล้วก็เป็นศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์นะครับทำผลงานได้ใช้ได้เลยในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับแล้วก็แมนยูต้องการ ตัวเป้าที่มาจบสกอร์นะครับเพราะว่ายกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดไปในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้พวกเขาขาดตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งต่อมาก็คือแจ็คบัตแลนด์ครับเป็นผู้รักษาประตูครับอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมา support เป็นตัวสำรองซะมากกว่านะเพราะว่าบัตแลนด์นี่ก็อายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็เป็นอดีตนายทวารทีมชาติอังกฤษเลยนะอันนี้ก็มาในฐานะยืมตัวเหมือนกันนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาในช่วงมกราคมนี้แล้วก็ มาเซล สวิเซอร์ครับอันนี้มาจากบาเยิร์นมิวนิกครับถือว่าเป็นดีลที่ดีมากๆของแมนยูในช่วงมกราคมนี้เลยครับยืมตัวครับได้ดีลยืมตัวด้วยสวิเซอร์นี่ไม่ใช่นักเตะกะโหลกกะลานะครับถือว่าเป็นของดีของแมนยูเป็นกองกลางที่เล่นเกมรุกก็ดีเล่นเกมรับก็ได้นะครับมาแทนที่คริสเตียนอีริกสันที่เจ็บไปยาวกว่าสามเดือนครับเพราะฉะนั้น ในช่วงฤดูกาลต่อจากนี้ครึ่งหลังต่อจากนี้ครับสวิเซอร์น่าจะมีส่วนกับเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสามคนที่ใช้ได้เลยนะครับประตูสำรองนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าซึ่งเอามาใช้งานแล้วในช่วงมกราที่ผ่านมาแล้วก็รวมไปถึงกองกลางด้วยนะครับสำหรับแมนยูถือว่าเสริมดีเลยครับ แมนยูไปแล้วครับมาแมนซิตี้ต่อครับมาสีฟ้าฝั่งเมืองแมนเชสเตอร์กันต่อเลยนะครับเสริมไม่เยอะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับทางด้านของเรียกว่าอดีตแชมป์หลายสมัยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเสริมแค่หนึ่งคนครับก็คือทางด้านของแม็กซิโม พาโรเน่ครับแล้วก็ปล่อยตัวเนี่ยโหนี่ผมแอบตกใจนิดนึงนะครับเสริมทางด้านของแม็กซิโม พาโรเน่เนี่ยผมคิดว่า อาจจะไม่ได้มาเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไปนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีระบบการจัดการยังไงบ้างนะครับแต่ว่าคนที่ไปเนี่ย มีหลายตัวแต่ตัวหนึ่งที่ไปแล้วผมตกใจก็คือทางด้านของเจาคันเซโลครับปล่อยตัวแบบยืมแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดไปด้วยนะครับเจาคันเซโลยิ่งเป็นตัวจริงของซิตี้อยู่เลยนะนะครับมีข่าวแบบไม่ official แล้วกันมีข่าวที่ผมไม่ยังไม่กรองกันแล้วกันว่าเจาคันเซโลเนี่ยมีปัญหากับเป๊ปครับเขาก็เลย มีการดิวฟ้าผ่าเกิดขึ้นบาเยิร์นมิวนิกปล่อย ได้ตัวแบบแบบแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับแล้วก็ได้ดิวดีมากยืมถ้าเล่นแล้วดีมีออปชั่นซื้อขาดนะครับก็ถือว่าเป็น หนึ่งดิวที่ผมประหลาดใจในมกราคมนี้นะครับแมนซิตี้ซื้อหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยหลายคนแต่ว่าหนึ่งดิวสำคัญนี่คือเจาคันเซโลครับ ไปต่ออีกทีมหนึ่งครับสำหรับทีมที่ฤดูกาลที่แล้วลุ้นสี่แชมป์นะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีครับแล้วก็ผมประหลาดใจมากครับนะครับว่าเสริมไม่ไม่เยอะเลยนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองครับเจเกนคล็อปครับประกาศตั้งแต่ก่อนที่จะ ถึงวันปิดตลาดนักเตะเนี่ยนะครับว่าไม่ซื้ออีกแล้วครับหลังจากที่มกราคมเนี้ยเสริมก่อนใครเพื่อนเลยครับได้โคดี้กักโปมาครับเรียกว่าปาดหน้าแมนยูมานะครับแล้วก็เสริมเป็นคนแรกของตลาดนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาใช้แล้วด้วยซึ่งใช้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีการซื้อเพิ่มนักเตะกองกองกลางที่เขาขาดขาดเขาไม่เอาแล้วครับกองหลังเจ็บๆเขาไม่ซื้อใครอีกแล้วครับไม่ยืมด้วยนะครับผมแปลกใจมากๆเลยครับโคดี้กักโปหนึ่งคนถ้วนสำหรับลิเวอร์พูลในมกราคมนี้ครับ ไปกันต่อครับมาที่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอ่ามกราคมนี้ก็ถือว่าเสริมน่าสนใจเหมือนกันนะครับมีสามตัวที่เข้ามาในช่วงมกราคมนี้ครับคนที่น่าสนใจก็เป็นทางด้านของแดนจุนมาครับย้ายมาจากลีกสเปนเบียเรียลนะครับก็ไปปาดหน้าเอเวอร์ตันมานะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าน่าสงสารนะเอเวอร์ตันไม่ได้ใครเลยนะครับแถมเสียเพียบเลยนะฮะแล้วก็สถานการณ์ทีมเนี่ยหนีตกชั้นอยู่นะครับ ทางด้านสเปอร์ครับปาดหน้าแดนจุนมามานะครับเป็นออปชันที่ดีนะครับซื้อมาเอ่อยืมมาแล้วก็พ่วงออปชันซื้อขาดนะครับถือว่าได้ลองใช้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่น่าจะมาเติมเต็มใน ในแผงการเล่นของสเปอร์ในครึ่งฤดูกาลหลังด้วยนะครับแล้วก็อีกสองคนครับมีทางด้านของเปโตร พรโรนะครับนักเตะนี้ก็ยืมมาเหมือนกันนะครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดเหมือนกันนะครับมาจากสปอร์ติ้งนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองครับไม่แน่ว่าจะเอามาใช้เลยหรือเปล่าเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับทั้งสองคนนะส่วนอีกคนนึงเนี่ยอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยครับผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งไทยครับนั่นก็คือจูดเบลนั่นเองครับย้ายมาจากเชลซีครับผมเข้าใจว่าหมดสัญญากับเชลซีหรือว่าหรือว่ายกเลิกสัญญากันนะครับเพราะว่านักเตะยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่นะครับก็เอามาเสริมทีมย้ายจากลอนดอนมาสู่ลอนดอนเหมือนกันครับมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์กับจูดเบลนั่นเองครับ มาต่อกับอีกหนึ่งทีมครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีม ไม่เล็กแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทีมที่รวยที่สุดมีเจ้าของรวยที่สุดในโลกทีมหนึ่งครับ นั่นก็คือนิวคาสเซิลครับ ฤดูกาลนี้เล่นดีมากนะครับ แล้วก็มกราคมนี้ก็เสริมดีมากด้วยเช่นกันครับ เสริมมาไม่เยอะครับนะฮะหลักๆเนี่ยตัวผมคิดว่าตัวจริงเนี่ยน่าจะ สอง ตัวนะครับ ก็คือทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนครับย้ายมาจากเอเวอร์ตันเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุน้อยครับที่มีฝีเท้าจัดจ้านเลย ปีนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยลงรอยกับเอเวอร์ตันสักเท่าไหร่นะครับผลงานกับเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันตอนนี้หนีตกชั้นเลยนะครับแต่ว่าผลงานส่วนตัวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่แฟรงค์ลัมพาร์ดคุมทีมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนครับแล้วก็ย้ายมาเนี่ยขู่ค่าตัวเยอะนะครับห้าสิบเอ็ด ล้านเลยนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับเจ้าหนูกอร์ดอนคนนี้นะครับถือว่านิวคาสเซิลซื้อมาได้น่าสนใจเลยเอานักเตะอายุน้อยมีอนาคตนะครับแล้วก็ฝีเท้าจัดจ้านเลยครับไม่แน่ใจว่าจะมาใช้เป็นตัวจริงเลยหรือว่าจะมาซึมซับเป็นอะไรก่อนนะครับซึ่งส่วนตัวผมผมคิดว่ากอร์ดอนมีดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับนิวคาสเซิลครับอีกหนึ่งคนก็เป็นดาวรุ่งเหมือนกันครับย้ายมาจากเวสต์แฮมครับนั่นก็คือแฮร์ริสันแอชบี้ครับนะฮะย้ายมาจากทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับซึ่งนิวคาสเซิลได้สองดาวรุ่งมาเลยนะครับแล้วก็เป็นการได้มาแบบในช่วงมกราด้วยนะครับก็อาจจะเสริมทัพทำให้ทีมเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นมีมีมีนักเตะใหม่ๆมาสร้างปรากฏการณ์มาสร้างความกระฉับกระเฉงในทีมให้ให้มีมิติมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาปล่อยนักเตะไปไม่น้อยครับไปดูขาออกของนิวคาสเซิลครับมีสองดีลที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับปล่อยให้กับทางด้านของ Nottingham Forest ทั้งสองดีลเลยนะครับดีลแรกก็คือทางด้านของกองหน้าร่างยักษ์ครับคริสวูดครับนี่ครับเป็นกองหน้าที่เรียกว่าเพิ่งซื้อมาไม่นานเลยนะครับก็ปล่อยยืมพ่วงพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปฟอเรสต์ครับเช่นเดียวกับจอร์โจเชวี่ครับอดีตกัปตันทีมของนิวคาสเซิลเลยนะนะฮะเรียกได้ว่า ปล่อยสองตัวที่น่าสนใจไปนะครับแล้วก็มีเสริมใหม่นะครับเรียกว่าอาจจะเป็นการผลัดใบผลัดผลัดนักเตะให้มันให้มันมีความอายุน้อยลงให้มันกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับนิวคาสเซิลตลาดมกราคมนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้นะครับอาร์เซนอลนะครับจริงๆแหมแฟนอาร์เซนอลบ่อยคนบอกว่ามนชัยมึงพูดบ่อยแล้วแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นคลิปสรุปรวมแล้วกันนะเผื่อแฟนทีมอื่นเขามาดูเขาจะได้รู้ว่าอาร์เซนอล มีซื้อขายอะไรยังไงบ้างนะครับก็อาร์เซนอลได้สามตัวครับมีทางด้านของเลซานโดทอสซานะครับย้ายจากไบรตันมานะครับแล้วก็มี ล่าสุดก็เป็น นักเตะเชลซีที่ย้ายมานะครับก็คือจอร์จินโญ่นั่นเองนะครับแล้วอีกหนึ่งคนก็คือยาคุบคิวิออย้ายมาจากสเปนเซียนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสามคนที่ย้ายมาตรงจุดตรงใจเลยนะครับนะปล่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปล่อยยืมนะครับเพื่อไปเก็บประสบการณ์นะครับก็ทั้งดาวรุ่งทั้งตัว ในที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็ถือว่าเสริมดีเหมือนกันนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณแกรนคอนดอมด้วยนะครับนะเว็บไซต์ที่หาซื้อพวกอุปกรณ์ถุงยางอนาวงอนามัยนะครับเจลหล่อลื่นต่างๆมีครบหมดเลยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นราคาดีมากนะครับและที่สำคัญครับตอนที่เขาส่งไปที่บ้านคุณเนี่ยเขาไม่มีมานั่งประเจิดประเจ้อนะนะบางทีผมซื้อพวกอุปกรณ์แบบนี้มันต้องมันอาจจะเขินๆนิดนึงนะครับเขาก็จะ packaging อย่างดีนะครับไม่ได้เขียนว่าข้างในเป็นถุงยางจ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับก็จะแพ็คอย่างดีนะครับแล้วว่าดูภายนอกเนี่ยก็เป็นพัสดุทั่วไปเลยนะครับนะก็ใครที่อยากจะซื้อถุงยางคุณภาพนะฮะแล้วก็แบรนด์แบบชัวร์ๆนะครับไม่มีไม่มีแบบไม่ตรงปกนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแกรนคอนดอมนั่นเองนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์เขาได้นะครับมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง ไลน์ แอดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแกรนคอนดอมครับ ดีลอื่นๆที่น่าสนใจก็ยังมีอีกหลายดีลนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอเรสนะครับได้ตัวเยอะมากได้ฟิลิเป้นะครับกองหลังจากแอตเลติโกมาดริดอะไรแบบเนี้ยได้เคเลนาวาสจากเปเชอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็วูฟอีกก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เสริมน่าสนใจนะครับแต่ว่าผมอาจจะเล่าได้ไม่หมดจริงๆนะมีแบบได้เครกดอสันมาได้ซาราเบียมาอะไรพวกเนี้ยโอ้โหมันมันเยอะจริงๆ Premierleague โอ้โหมกราคมนี้ทีมเล็กก็เสริมดีทีมใหญ่ก็เสริมสนุกครับนะอ่ะก็ถือว่ามาร่วมมาสรุปให้ให้ทุกคนได้ได้อัปเดตกันก็แล้วกันแต่ว่าถ้าเอาทุกดีลจริงๆเนี่ยโหคลิปนี้อาจจะยาวเป็นหลายชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรวบมาเฉพาะดีลสำคัญสำคัญที่ผมมองว่าอยากให้ทุกคนรู้ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อยากชวนทุกคนคุยเลยคิดเห็นอย่างไรกับมกราคมนี้คุณเชียร์ทีมไหนคุณชอบ สิ่งที่แมนยูทำไหมชอบสิ่งที่ลิเวอร์พูลซื้อไหมซื้อแค่ตัวเดียวชอบแมนซิตี้ไหมนะครับคิดว่าดีลไหนที่ว่าเป็นดีลที่ดีในมกราคมนี้หรือคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์แบบพวกเรานะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามพวกเราครบทุกช่องทางด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับนะก็มาเจอมาเจอกันมาอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลแบบนี้เป็นประจำเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปปีนี้ผมลุยเต็มที่แน่นอนนะครับนะใครที่ชื่นชอบฟุตบอลผมมีคลิปอัปเดตมีข่าวสารมีอะไรต่อมีอะไรมาฝากทุกคนแน่นอนติดตามกันให้ดีกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ